สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษครับ วันนี้ก็ ลุยหน้างานครับ โซน อำเภอไพรบึงครับ ตำบล ตรงนี้น่าจะขึ้นเป็นตำบลดินแดงครับอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ เป็นหน้างาน ขุดโคกหนองนาครับ หรือขุดไรนาสวนผสมพื้นที่1ไร่ครับ ก็จะมีบ่อน้ำ1บ่อแล้วก็มีคลองครับ กำลังเริ่มวันแรกครับก็เป็นการ คัดแยกหน้าดินตอนนี้ กาวเขตแนวคร่าวๆปักหลักไกด์ไลน์เรียบร้อย บ่อตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำขนาดเล็กครับรูปเม็ดถั่ว ก็ จะมีคลองครับ เข้าไปถึง ตรง นู้นครับทางสาธารณะ เป็นพื้นที่1ไร่ครับตรงนี้ ควบคุม control โดย นายช่างใหญ่ครับอาจารย์โอเล่ครับ คนดีคนเดิมกำลังเริ่ม ขยับ หาเหลี่ยมหาลาย บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อ2ชั้นครับตะพัก1เมตร ข้างล่างก็เป็นดินเหนียว ชั้นหน้าดินไม่ค่อยมีครับตรงนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นดินเหนียวซะทั้งหมดเลย นี่ก็จะใช้เป็น ปุ้งกีฟันครับติดปีกสองข้าง เพื่อที่จะง่ายต่อการทอยดินครับเพราะบ่อนี้ค่อนข้างจะได้ทอยเยอะก็เลยไม่ได้ใช้เป็นปุ้งกี slope ใช้เป็นปุ้งกีฟันติดปีกเอา เพื่อให้ง่ายต่อการอุ้มดิน เริ่มลงมือกรีดขอบครับ วาดลวดลาย ขุดสระมันลูกเล็กครับก็ค่อนข้างจะขุดยากครับ แต่ก็ ไม่เกินความสามารถของเราครับ ก็จะพยายามรังสรรค์ผลงานให้ได้ดีที่สุดครับ บ่อตรงนี้ครับก็จะมีขนาดลึก 4.5 เมตรครับ ชั้นแรกก็มีตะพัก 1 เมตร แล้วก็ ตะพักที่2หรือชั้นที่2ก็ลึกประมาณ3เมตร50ครับ ตะพักลึก1เมตรกว้าง1เมตรครับ นิ่มๆครับเนิบๆตามสไตล์ อาจารย์โอเล่ กำลังหาเหลี่ยมหาลาย สระตรงนี้ครับก็ ขนาดครับพื้นที่ XY ก็ น่าจะอยู่ที่16คูณ12ครึ่งครับ ถ้า XY ของเขา ค่อนข้างจะแคบและขุดยากครับ เพราะพื้นที่ในการยืนรถน้อยมาก ก็ต้องใช้ประสบการณ์เอาละครับตอนนี้ ดินนี่น่าจะติดปุงขีอยู่นะเนี่ยเป็นดินเหนียวชื้นๆเลยข้างล่างนี่ ตักไม่ได้เต็มมุ้งกีเลย <laughs> ตอนนี้ก็ เวลาครับวันนี้รอลงมือประมาณสัก 10 โมงครับตอนนี้ 10 โมงครึ่ง เริ่มลงมือ หรือว่า จะใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับ ในการทำบ่อลูกนี้ เริ่มน่าจะเปลี่ยนชั้นดินแล้วครับเพราะเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆสำหรับหน้างานของเราสำหรับท่านไหนที่ครับที่สนใจครับ ขุดบ่อถมที่ตีป่าครับงานเคลียริ่งงานเหมางานชั่วโมง งานขุดโคกหนองนาไร่นาสวนผสมครับขุดคลองรอบนาทำคันล้อม ติดต่อเข้ามาได้ครับ 0611234230 นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวครับรับจบทุกสถานการณ์ครับ ติดต่อเข้ามาได้ตลอด24 ชั่วโมง ไกลๆไปหมดครับถ้าเงื่อนไขเราได้กัน ทั่วไทยครับ เริ่มแล้วครับ ก็ยังไม่ได้เข้ามือเท่าไหร่ครับกับปุ้งกีปีกลูกนี้ กำลังปรับตัว แข็งอยู่ข้างล่าง น่าจะเป็นดินแม่รังไหม มันเหมือนจะมีหินอยู่นะแถวโซนนี้ แข็งนะ ต้านเหมือนกันครับ ปีก็หนักครับ ปีก็นี่ยังหนักเลย ทำใหญ่มากเลย ต้องการความแข็งแรงครับไว้เจาะหินโดยเฉพาะเลย ตอนนี้ผมก็ทำเป็นแบบใบมีดถอดได้ครับถ้ามีใบมีดแตกหักมีปัญหาคือซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนได้เลย เราไม่ต้องไปนั่งเชื่อมหลายรอบครับ นี่ พยายามโยนดินสุดมือครับ โยนดินเข้ามุมให้ได้เยอะที่สุดครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการทอย และดินจะไม่ได้เกะกะหน้างานตรงที่เราจะทำงานตรงต่อไปด้วย เพราะว่ามุมนั้นน่าจะได้ใช้ดินเยอะครับตรงนั้นก็จะพยายาม โยนยัดไว้ สำหรับคลิปนี้ก็ล่วงเลยมาพอสมควรแล้วครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ สำหรับท่านใดที่สนใจขุดสระ แคริ่งตีป่าขุดโคกหนองนาครับหรือทำไร่นาสวนผสมขุดคลองทำคันล้อมรอบนาครับ ติดต่อเราได้ครับ 061-123-4230 ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ 061-123-4230 ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ